สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพร มื้อนี้ทีมงานเสียงอีสานลงมากรุงเทพอีกเทื่อหนึ่งครับมื้อนี้เราแสดงอยู่แถวลาดหลุมแก้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับลาดหลุมแก้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงต้นๆนะครับพี่น้องครับที่พี่น้องเบิ่ง YouTube ผมณตอนนี้ก่อนตัดลงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับวันนี้นะครับก็ติดตามเสียงอีสานนะครับติดตามเกาะติดเสียงอีสานของเฮานะครับโอ้บรรยากาศก็เย็นสบายครับเอ่อตอนนี้ลูกๆเพิ่นก็กำลังเตรียมซ้อมเอ่อเต้นเพลงแกะไมค์ไปเรื่อยล่ะครับพี่น้องครับกำลังลองไฟแสงสีเสียงนะครับพี่น้องที่เคารพรักสวัสดีละนี่คุณนะพี่น้อง <coughs> ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับเอ่อบรรยากาศดีดอกพี่น้องครับฟ้าฝนคือสิไปแล้วละฟ้าฝนคือสิไปแล้วนะครับนี่พ่อค้าแม่ขายกำลังจัดเตรียมกันอ่าลานกว้างๆนะครับพี่น้องสวัสดีครับลานกว้างนะครับบรรจุคนก็น่าจะประมาณ สามพัน นี่นะครับสถานที่วันนี้นะครับตลาดคลองพระอุดมนะครับใกล้วัดทองสะอาดนี่เลยนะครับตลาดคลองพระอุดมโอ้ลานกว้างนะครับสนามดีเยี่ยมครับไม่แฉะนะสนามดีเยี่ยมไม่แฉะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับแซ่โอ้สบายดีว่าอ๋อนี่ล่ะมาคือสิมากล้องเนาะนี่ล่ะเออโอ้พี่น้องครับมาทายบ่มามาลูกมานี่ครับบรรยากาศหน้าประตูนะครับบรรยากาศหน้าประตูครับพี่น้องครับโอ้พ่อค้าแม่ขายเยอะนะครับหลายหลายหลายพี่น้องมาให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า อย่าลืมมาให้กำลังใจได้เลยค่ะ สวัสดีครับ จ้า สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ พี่น้องครับ พาเบิ่งลูกๆเขาซ้อม ไฟสวยบ่พี่น้อง สวยบ่
นี้คอยเพ ลาเด แต่สิเฮ็ดจัง แล้ว
ปาดอีนั่นคือได้ใส่สิน อีนั่นคือได้ใส่สิน
โอ้ย ไปเข้าห้องน้ำมาแม่พ่อ
ขี่ใส่ทงบ่
โอ้ย เกือบเป็นประทันยังว่า
<laughs> จ้า ใส่หยังก็งามดอกผู้งามนั่นน่ะ ลูกสาว ลูกสาว
พ่อตา
ค่ะ
เอาแท็กได้เก็บแท็กอันนี้ให้หน่อย เก็บแท็กกระบะทองแท็กได้แล้ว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 ลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อไปแท็กนะ
ลูกสาวยายฝ่าย
แก้มแดง
ลูกสาวยายฝ่ายนี่งาม
แตะไปแตะที่สองนะ แตะแรกก็ต้องแตะ
แตะ
ไปแตะที่สองเอาเนาะ
แตะที่สอง
แตะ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 เออไปแตะไปนี่เลย โอเคค้างไว้ค่ะ แป๊บนึง มันมีมันมีเอวนะมัน เอาตามของมันเลย
สนามสวยงามนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ เด้อมาให้กำลังใจ มื้อนี้ลาดหลุมแก้วครับทีมงานเสียงอีสานอยู่ลาดหลุมแก้ว พี่น้องครับเอาละครับก็ติดมื้อนี้เอาสั้นๆซ้ำนี่พี่น้องครับ เออได้รายงานข่าวว่า เสียงอีสานเฮาแสดงอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ลาดหลุมแก้วครับ เออมื้อนี้คนก็รู้สึกว่า ตำม่วนแท้น้อเนาะ แห่โคบ ๆ แท้เนาะ
โอเคตอนนี้
เออ อ่า อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆครับ
ห้องแอนมี มีตัวผมน่ะจะว่าอะไร
พ้อกันมื้อแลงครับพี่น้องครับผม
ปึ้งปึ้งแรกอันนี้ห้องคำบอยตัว
มาด่วนเด้อพี่น้องเด้อ มาด่วนเด้อ นะครับ มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ กับเสียงอีสาน โอเคครับ ตามนั้นนะคร
เอาแท็กไหมั
บ
อ่ะค้างไว้